สวัสดีค่ะ วันนี้ zaaploei chanel จะพาทำใบเหลียงผัดไข่นะคะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ กระเทียมค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ผัดให้ไม่ต้องไหม้นะคะ ให้มีกลิ่นหอมๆอะค่ะ ใบเหลียงเราได้มาสองกรัมนะคะ แต่กำไม่ใหญ่มาก พอเด็ดแล้วก็จะได้สองกำค่ะ สองกำมือนะคะ เด็ดล้างให้สะอาดนะคะ คนไหนที่ชอบหั่นก็หั่นได้ค่ะ คนที่ไม่หั่นก็ใส่เป็นใบได้เลยค่ะ นี่กระเทียมใช้ได้แล้วนะคะ ใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ แล้วก็ใบเหลียงของเรานะคะ ซื้อมาสองกรัมเด็ดแล้วก็ได้สองกรัมนะคะ กำใหญ่ๆค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ใบเหลียงเวลาผัดไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะ ใบเหลียงจะมีรสชาติหอมมันอยู่แล้วค่ะ เราจะปรุงแค่เกลือนะคะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ที่ตอนนี้จะใช้เป็น เอ่อ ดอกเกลือนะคะ ดอกเกลือที่ซื้อจากบ้านดุงนะคะ ที่ดอนกำค่ะ ที่ของคำชะโนดนะคะ นี่ยังไม่หมดเลยนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็อร่อยแล้วค่ะ ผัดให้ใบเหลียงสุกนะคะ คนที่ชอบน้ำก็เติมน้ำได้นะคะตอนนี้ แต่ว่าช่วงเติมน้ำต้องให้กระทะร้อนนะคะ ทางเราคือแบบว่าชอบแห้งๆอะค่ะ ก็เลยไม่ได้เติมน้ำ เราก็จะได้รสชาติของไข่นะคะ ใบเหลียงค่ะ จะมันๆนะคะ อร่อยหอมค่ะ นี่คือเสร็จแล้วนะคะ ผัดง่ายมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ รับรองสูตรนี้อร่อยค่ะ นี่ค่ะ นี่คืออาหารเช้าของเรานะคะ พร้อมทานแล้วค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ